สวัสดีครับเรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์ของ Toyota Commuter นะครับผม รถตู้ Toyota Commuter นะครับผม อ่ะบิดกุญแจออนครับผม ไฟจะดับหมดนะครับผมก็จะเหลือ กาน้ำแบตเตอรี่นะครับผมเครื่องยนต์นะครับผมตกใจตกใจนี่เป็นเบรกมือนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง เบรกมือลง อ่ะ ตกใจเป็นเบรกมือนะครับผม อ่ะสตาร์ทนะครับผม
เลือกท่านนายกพี่น้องไปแต่เบอร์สองคนแซ่ของผม เบอร์สองเบอร์เดียวเท่านั้นเลือกคนทำงานและถูกใจวัยรุ่น
โปรดเลือกนายพลวัตสว่างอารมณ์หรือโต อดีตนายกเทศมนตรีบางปะกง พรหมเทพลังสรรค์พูดจริงทำได้รับใช้ประชาชนเลือกนายกเบอร์สองป้อมพลวัตสว่างอารมณ์เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอย่าลืมวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหก
อ่ะสตาร์ทนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผม